พี่แมวพี่แมวพูดมีเงินอยู่ยี่สิบบาทพูดอยากเติม Robux ทำยังไงดี
อืมงั้นเหรอโอเคเดี๋ยวพี่หาให้
อ่ะผิดด้าน <laughs> อู้ร้านที่ว่านั่นก็คือ Tnzshop ยังไงล่ะ เติมขั้นต่ำแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น และแพ็กสุดคุ้มราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แปดร้อย Robux เลยทีเดียว และยังมีบริการอื่นๆอีกด้วยนะ
อ่าขอบคุณครับคนโรคจิตจากเพดาน
ช่วง
ขาย ซื้อ
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเซเลกันนะวันนี้เกม build a boat for treasure นั่นเอง ในวันนี้พี่อยู่กับการแข่งอีกแล้ว ใช่จะเป็นการแข่งภายในทีมสร้างของพี่ ซึ่งกรรมการในรอบนี้ก็จะเป็นป๊อปกับพุทธที่ป๊อปไม่ได้แข่งสร้างวันนี้ เพราะว่าป๊อปเน็ตตูดมากเลย
งาแตะหมื่นแต่หมื่นแล้วพี่ปิงอ่ะ
Battle
ปิงหมื่นเดียวนี่คือต้นกล้วยใช่ไหม
ใช่มันคือต้นกล้วย
ปกติ
รอพบกันนะครับครั้งหน้า Build Battle Fight
ต้นกล้วยสีเขียวถ้ามันถ้ามันตายแล้วมันงอกใหม่ได้
น่ากลัวมาก เรามาดูผู้เข้าแข่งกันเลยดีกว่า ชึงโอ้ยใต้กระโปรงผู้แข่งในวันนี้ก็จะมีโซโล่มีอิง มีคอกี้ มีแมวตาโตนั่นเอง <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอเคเรามาสัมภาษณ์กันนิดหนึ่ง เริ่มที่โซโล
เน็ตระเบิด
เป็นไง แข่งครั้งนี้
เน็ตระเบิด
แค่เน็ตระเบิด โอเค เน็ตระเบิด มีอะไรเพิ่มเติมไหม
เน็ตระเบิดสองหมื่น
ครั้งครั้งนี้ถือว่าต่อให้คนอื่นก่อน
น่าอ่า ต่อให้ด้วยนะ อ่าอิง อิง อิงลงมาคุยกับพี่ดี
ๆ เย่พี่ซิวสองใต้กระโปรง
ๆอ่ะอิง
เอฟ บี ไอ
การแข่งรอบนี้คิดว่าไงบ้าง ที่เราลงแข่งครั้งแรกหลังจากเป็นกรรมการรอบก่อน
ผมว่าผมไม่ได้แต่มาแล้วผมว่าผมน่าจะได้แชมป์
โว้
ไม่ได้เนี่ยแหละไปละปิ้ว
แชมป์ epic
โอ๊ยมันไม่ขึ้นอ่ะจบแล้ว
โอเค ต่อไปคอกี้เป็นไงแข่งครั้งแรกของเรา
อ่าออกมา
ไปแล้ว <laughs> วิ่งหนีเฉย โอเคไอ้ตรงนี้หยุดทะเลาะกันก่อน อ่ะแม่ตาโตสัมภาษณ์เป็นไงการแข่งครั้งนี้ของเรา
ผมโดนลาซาด้าหลอกขายของ
<laughs> ผมโดนลาซาด้าหลอกขายของเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันเปิดรายการประเภทไหน เดี๋ยวพื้นที่สี่ช่องรอบนี้นะ จะเป็นพื้นที่ในการแข่งของครั้งนี้ไอ้ที่เหลือไม่เกี่ยว อ่ะสี่ช่องเนี้ยเลือกสักช่องเลย คนเข้าแข่ง
พี่ซิวพี่ซิวกรรมการขอพูดอย่างหนึ่งได้ไหม
อย่าลืมนี่มันสีต่างวินโดว์นี่นะ
กรรมการบอกว่าอย่าลืมซื้อเสื้อ Silserker ดีมาก สนับสนุนโดย เสื้อ Silserker เสื้อดีกางเกงก็ดีมีระบบระบายอากาศข้างในใส่สบาย
ต่อไปต่อไป
ตัดบทเฉย เดี๋ยวพอทุกคนยืนกันที่นะ พอพี่ถามพี่บอกหัวข้อเสร็จพี่จะไปสัมภาษณ์ว่าหลังจากได้ยินหัวข้อนี้พวกเรารู้สึกยังไงว่าจะสร้างยังไง หรือคิดยังไงกับหัวข้อนี้พูดอะไรก็ได้อะก็คือพอสัมภาษณ์เสร็จก็จะทำงานเริ่มสร้าง และหัวข้อในการสร้างของครั้งนี้ก็คือ ก็คือความเศร้า ความเศร้าไงล่ะใช่ความเศร้ามาเรามาสัมภาษณ์กันทีคนนะอ่ะโซโลคิดว่าไงครับกับหัวข้อนี้ไงก็ได้ <laughs> ทีเนี้ยอ่ะไม่ละโต
อะไรก็ได้
ไม่เอาเอาอย่างอื่น <laughs> เราจากได้ยินหัวข้อไปตอนแรกเราคิดว่าเราจะสร้างยังไงหรือเรามีความรู้สึกยังไงบ้างนะ
ผมรู้สึกว่าผมอิ่ม
ผมอิ่มดีมากเลย
แล้วผมก็เศร้าว่าผมอิ่ม
<laughs> อิ่มแล้วเศร้า <laughs> พี่หันควับหนึ่งทีอ่ะอิง
เออส่วนตัวผมนะครับคิดว่าความเศร้าเนี่ยโจทย์ที่มันแบบไม่ไม่มีอะไรที่แบบชัดแบบ กำหมัดอะกำหมัดให้กับสิ่งเนี้ย
กำหมัดให้กับสิ่งนี้อืม
รู้สึกเศร้ามากเลยที่วันนี้ไม่ได้ชนะ
เศร้าที่ได้โจทย์เนี้ยแหละ เศร้าที่ได้เนี้ยแหละ
โอเคคอกี้รู้สึกไงบ้างกับหลังจากที่ได้โจทย์
ผมโดนจบพี่หลอกขายของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หลอกขายของ แต่ละอย่างโอเคทุกคนพร้อมนะกับความเศร้าของเราในครั้งนี้ความเศร้าเราคืออะไรพี่ให้เวลาสิบนาทีเดี๋ยวพี่จับเวลาก่อน
จับเวลาพี่ก็เอา
อ๋อนี่ไง timer
จับมัน
อ่ะ touch you touch my ตาลาลา
ไวปิงสองหมื่น
อ่ะสามสองหนึ่งเริ่มได้พี่จับเวลาละสิบนาทีเริ่มจากความเศร้าอย่าเอากำแพงมาปิดสิเฮ้ย แล้วพี่จะบรรยายยังไง
เพื่อบล็อกไม่พอเปลี่ยนบล็อกแป๊บ
คือพอมันเป็น choice ที่แบบว่าเป็น choice เกี่ยวกับด้านอารมณ์อะไรเงี้ยแต่ละคนก็เริ่มสร้างแบบอะไรที่มีอะไรที่แตกต่างกันนะเหมือนตอนที่พี่แข่งทางรถถังอะทุกคนเริ่มจากล้อใช่ไหมแล้วจะปิดทำไมล่ะเนี่ยพี่จะเข้าไปดูยังไง
คนเรามันเลือกเกิดไม่ได้นะพี่
แต่คน
หัวเราะน่าเกลียดมาก <laughs> ลงไปได้นี่คืออันนี้คือความเศร้าใช่ไหมเริ่มจากเหมือนมีแท่งอะไรอย่าง น่าจะเป็นคิ้วแน่ๆเลยแล้วมันก็ลูกตา น่ากลัวแล้วสร้างอะไรอยู่ในห้องคนเดียวแล้วหัวเราะน่ากลัวมากเลยแล้วพี่จะเข้าไปคอมเมนต์งานยังไงโอ้เข้าได้เข้าได้แฮะ
โอ้น่ากลัวจังเลยน่ากลัวจริง
โอ้
ความเศร้า
เข้ามาแล้วเร็วเร็ว
ผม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 เข้าใจพี่โลที่เขากำลังสื่อว่าความเศร้าอ่ะเราแบบว่าเคยเห็นเราพวกโรคซึมเศร้าเขาอยู่คนเดียว
อ๋อแต่ว่าความความความเศร้าคือปิงสามหมื่น
ปิงสามหมื่น
ผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีครึ่งตอนนี้เหลือแปดนาทีสามสิบวินาที
โอ้ my god
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นนักแม่
กลายเป็นเลโก้เนี่ย
โอ้นี่ไงเลโก้มาแล้วเลโก้มาแล้วความเศร้าคือเลโก้ใช่การที่เราเดินเหยียบเลโก้มันเจ็บเท้ามากๆเลยก็เป็นความเศร้าอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ความโก้คือเลเศร้า
<laughs> อะไรของแก
คือเลโก้
อันนี้แบบตอนโตนี่คืออะไรเนี่ยน้ำเงินน้ำเงินความเศร้าคือโอเด้งหรือมันคือดัมเบล
มันคือประตูมิติ
ประตูมิติ เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้มีการโค้งงอแข่งสร้างความเศร้าพี่ยังคิดเลยแบบเจอปกคลิปอย่างนี้เข้าไปมันจะเป็นยังไงแข่งสร้างความเศร้าโอ้
น้องกำลังร้องไห้กับโจเนี่ย
นี่ไงโอ้อิง
กินอะไรอะไร
เริ่มใช้ได้เดี๋ยวอิงเริ่มมีโครงขึ้นมาไม่รู้คือโครงของอะไรแต่คิดว่าผลงานน่าใช้ได้
มานานมากพี่
ไม่เป็นไรขนาดตอนนั้นรถถังเรายังเป็นรถตัดหญ้าเลย
เฮ้ยพี่บูลลี่แชมมิ่งว่ะ
บูลลี่อะไร
เฮ้ยแชมมี่คือใครอะแชมป์อะคือใคร
เออ
พี่ซีโอแทงจริง
แทงจริง
ๆผมเชื่อว่าเด็กได้พี่
พี่อยากรู้ความเศร้าของแต่ละคน
เศร้าเพราะมีการบ้านกับได้โจทย์เนี่ยพี่
ปีหนึ่งหมื่นอะ
ปิงหนึ่งหมื่นถึงอ่ะเดี๋ยวเพื่อดูโซโล่โอ้ความเศร้าเริ่มก่อตัวเป็นรูปเป็นร่าง
ผมไม่น่าเชื่อนะครับเห็นงานพี่แมวแล้วผมเศร้าเลยร้องไห้แล้วโอ้ย
นี่คืออะไรอะโซโลปิกาจูอ่ะ
ดูดิพูดแล้วเสียเลย
ไม่ ก็มันอยู่เหมือนปิกาจูจริงๆอ่ะเมื่อกี้
ครับพี่แมวครับพี่สั่งอะไรอยู่ครับหรือเพื่อความลับรอ
เออ
ช่างเข้าถึงยากจริงงานเขาช่างแสนเข้าใจยากเราจะไม่ก่อกวนเลยไม่ก่อกวนไม่ก่อกวน
แต่พี่ดูแล้วมันน่าจะคล้ายๆกับมือนะดูแล้วเป็นมือ
ไม่ใช่มือมันคือเท้าไดโนเสาร์
หัวเราะน่ากลัวอยู่ในห้องเนี่ยแล้วหัวเราะเราไม่ได้
มันไม่ใช่มือแต่มันคือเท้าไดโนเสาร์
เหลือเวลาอีกห้านาทีสี่สิบวินาทีเร่ง speed เร่ง speed ลดคุณภาพเน้นปริมาณ
แล้วนะครับก็ต้องรีบจัดการแล้วนะครับ
ใช่แล้วมาถึงตอนนี้เหลือเวลาอีกห้านาทีสามสิบวิคือตอนนี้ห้านาทีนี้คุณจะต้องเสร็จผลงานไปแล้วเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และทำการตกแต่งตอนท้าย
ยี่สิบเลยอ่ะ
ยี่สิบ speed speed boost ครับทุกคน speed boost แล้วห้องนี้มันอยู่ส่วนตัวเหลือเกินเนี่ยอะไร <laughs> จะไปถือไปมันเศร้ายังไงเนี่ยมันเศร้าคือปิกาจูกำลังจิ้มมัชเมลโล่
อีกว่าห้านาทีแล้วนะครับ
ห้านาทีแล้วเอาพุทธก็จับเวลาอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่อ่าประเมินเวลา
อืมเด็กสันเศร้าเด็กกลางร่ม
ว่ามันต้องมีคนสร้างไม่ตรงกระโจนแน่ๆเลยครับ
ความเศร้าคือการกลางร่มนี่เอง
อ๋อเขาสร้างเรือไปตัง
เรือทรงโจรสลัด
ว้าว
โอ้อิงนี่คือลูกกระต่ายใช่ไหม
อ่าฮะ
มันคือธงเรือใบ
ธงเรือใบอ๋อนี่คือเรืออันนี้คือเรือที่จมแล้วใช่ไหมหรือเป็นเรือใบ
ใช่ใช่พี่มันมันมัน
มันคือเรือที่จมแล้ว
อ๋อมันก็เลยเป็นแบบความเศร้าเพราะเรือจมนี่เองกี้นี่คืออะไรเอ่ยนาฬิกาปะ
ผมไม่คิดอะไรมากผมเอาแค่ง่ายๆก็พอ
ได้เลย
รอผมมีบล็อกพอก่อนเถอะ
พี่กี้
เดี๋ยวช่วยฟาร์มเดี๋ยวช่วยฟาร์ม
ถึง
ไม่งั้นคือหลังผมไม่ต้องไปเรียน
ไม่พอ
ถามจริง
ได้
ต้องรีบแล้วนะครับคุณต้องรีบตกแต่งงานแล้วนะครับ
โอ้นี่มันใบไม้ได้ไหมไม่นี่มัน เอ็ก โอ ชัดๆเลย
ไม่เขา
ดูก่อนสิมันมีลูกเล่นอยู่
เขาเราฝึกการทรงตัวจากกิ่งไม้ไม่เรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรประคองเหรอเคยเห็นไหมที่เขาเอ่อใช้แท่งยาวๆ
อ๋อ
ระวางไว้ตรงปลายแล้วถือ
มันกายกรรมใช่ไหม
เออกายกรรมกายกรรมเขากำลังฝึกกายกรรมอยู่
เออใช่
ความเศร้าได้เกิดจากการที่แบบทำตกทำพลาดแน่ๆเลย
อ๋อหนีนี่เอง
ซับซ้อนจริงๆเข้าถึงยาก
น่ากลัว เราไม่ได้
ผมนอนไม่หลับแน่
พี่ครับพี่สร้างถูกโจทย์แล้วใช่ไหมครับ
โหยหาความรักความเมตตา
โหยหาก่อนแล้วเขาเมตตากำลังจะยื่นมือไปให้ถึงใช่ไหมไขว่คว้าหัวใจนี่คือแบบเป็นเป็นมือปอบใช่ไหมอยากกินใจเธอเหลือเกินโอ้มีเส้น speed
อะไร
เฮ้ย
โอ้โหธงเรือใบของอากิระคุงใกล้เสร็จแล้วนะครับ
โอ้ความเศร้าใกล้เสร็จแล้ว
ไม่อ่ะ
และไอ้ข้างหลังนี่คืออะไรน่ากลัว นี่คือ Silserker ร้องไห้ใช่ไหมอะไรคือหนึ่งพันดู
มันเขียนวิวไม่ได้
แล้วดูเขียนดูไหมแล้วประเด็นคือไอ้ไอ้นี่หันผิดด้านเนี่ยนะไอ้เครื่องหมาย play อ่ะไอ้นี่เครื่องหมายย้อนกลับจะชัด
เอาเหรอ
เคยดูเคยดูเครื่องหมาย YouTube ป่ะเนี่ยโหความเศร้า
น่ากลัวยังเลย
เหลือเวลายี่สิบห้าวินาทีตกแต่งตกแต่งตกแต่งเยอะ
ๆคุณต้องรีบตกแต่งงานแล้วนะครับ
ตกแต่งงานตกเร็วแล้วอันนี้ก็ยังร้องไห้ไม่เสร็จโอ้ใครกลางออร่าเลยเนี่ย
มีลูกเล่นอย่าพึ่งมันมีลูกเล่น
เร็วๆๆๆรีบตกแต่งสิบวินาทีตกแต่งแล้วตกแต่งเอาเยอะ
ๆเอาพี่ดิวอันนี้หาย
อะไรหาย
เจ็ด หก
หก ห้า สี่ สาม สอง
สอง
หนึ่ง
อุปกรณ์ทุกอย่างครับอยู่เดี๋ยวนี้หยุด
หยุด stop ปู
โอ้โห
ทุกคน
แต่ละคน
มารวมกันตรงกลางถ้าใครมาช้าจะโดนปรับแพ้โอเค ก็เราจะเดินไปที่ผลงานทีละคนให้เจ้าตัวพูดความรู้สึกหรือแรงบันดาลใจจากนั้นให้กรรมการวิเคราะห์เออรอบเดียวจบนะรอบนี้โอเคมาถึงของแมวตาโตกันก่อนมาไป
คอนเซปต์คือนี่นี่คือมือคนที่กำลังยื่นมือเพื่อไปคว้า
อ่า
อ่าความรัก
ความรัก
หรือความอบอุ่น
อ๋อมันเลยเป็นแบบความเศร้าใช่ไหม
และอาจจะมีความหมายแฝงก็คือหัวใจนี่มันเหมือนแอปอะไรนะสั่งของอะไรสักอย่างผมเศร้ามากเลย
เหมือนแอปนั่นเหรอไม่น่า
ดูมีความเครียดแค้น
รู้จักผลงานเรานะมีคอนเซปต์มีการใช้เส้นเอฟเฟกต์ด้วยเป็นเส้นพุ่งไปมันก็จะไขว่คว้าแล้วแบบมีบล็อกที่กำลังแตกกระจายผ่านทางมือที่ทะลุออกมาเพลงเป็นมือผีปอบที่อยากจะกินหัวใจมนุษย์ผู้เล่นผู้เล่นก็โดยรวมถือว่าคอนเซปต์ดีก็จะเป็นกึ่งเป็นความเศร้าหรือความใฝ่หาอะไรสักอย่างนั่นเองอ่ะกรรมการสองคนว่าไง
กล้วยนะ
อารมณ์แบบว่าอยากจะ say hi สุดท้ายก็ได้แค่เพื่อนเงี้ย
โอ้โหชื่อเอื้อช่างเจ็บปวดต่อไปของอิงตะแดนอิงเล่าถึงผลงานตัวเองหน่อยคอนเซปต์หรืออะไรก็ได้
เอ่อก็หน้ากากนะร้องไห้นะ
อ๋อ
เออสวยงาม
เดี๋ยวทำไมน้ำตาถึงมีสองสีอะอิง
อ๋ออันนึงเป็นน้ำตาอีกอันนึงเป็น
โอ้โหอิงเอาละ hardcore
การที่น้ำตาเขามีสองสีเวลาเขาร้องไห้เขาสามารถมองเห็นภาพสามมิติได้เลยนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองพี่คิดว่าคนเราอาจจะมีมุมมองทางด้านความเศร้าที่ต่างกันสื่อออกมาในคนละรูปแบบอยู่แล้วแต่ประสบการณ์และจินตนาการรวมๆกันอ่ะป๊อปคิดว่าไง
ว่าเหมือนสีหน้าที่แบบว่าพุทธยังไม่ได้ชาชักทีสุดท้ายได้ชาชักจัง
ก็ยัง
ก็
แค่เราจะไปสั่งน้ำชาชักกินสักหน่อยก็ได้โดนโฆษณาของอีก
เหมือนเราที่อยากไปดูคลิปพี่แล้วก็เจอแบบอะไรอะรู้สึกเหมือนอยู่ในยุคสามก๊กเลยอะไรเงี้ย <laughs> ตอนนี้แบบอยากมาดูพี่สิวสร้างต่อไปผลงานของกี้ มากี้ concept concept concept
normal ครับ เดี๋ยวผมจะเป็นคนที่ทำ normal สุดให้เอง
นะ อธิบายถึงผลงานของเรา concept
อะไรก็ได้ครับที่มัน normal normal
อะไรก็ได้ที่ normal ความเศร้านี้อาจจะเป็นคาน normal อย่างหนึ่งหรือเปล่านะอ่าโอเค
ผมพยายามทำให้มันดูเข้าใจง่ายสุด
อ่าต้นตาผมเห็นเป็นภาพภาพคนอี้ลองดูกับหัวอันนี้เป็นเท้าใช่ไหม
อ่า
แต่วันนี้ก็หย่อนลงมา
อ๋อให้มองให้มองตีลังกาใช่ไหมเราให้ปากอยู่ข้างบนถูกปะไอ้คือขาที่รองเท้าจิกลง
ต่อยไหม
คือก็พูดจะบอกว่าการอี้คือความเศร้าเหรอ
<laughs> อีไม่ออกไง อีดึงมาตั้งนานสุดท้าย
ไม่มีสิทธิ์เป็นกรรมการ
เจ็บปวดมาตั้งนานสุดท้ายมีแต่ลมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคอกี้
แกมันตะกาป่วย
สร้างฝันตา
แกมันตะกาป่วย ปอว่าไง
จากการจากการที่ผมดูนะ
อ่า
ไอ้สิ่งสิ่งเนี้ยมันดูเหมือนแบบว่า สิวเขาเต็มหน้าเลยเห็นจุดเต็มหน้าเลยเขาเลยเสียใจมากเลยแบบโอ้ไม่หล่อ
อันนั้นพอเขาไม่พอแกอย่าไปบูลลี่เขาดิ
เดี๋ยวจริงอ่ะการเป็นสิวคือความเศร้าเหรอพี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
มันไม่หล่อ
โอ้ยมีสิวว่าจะหล่อก็ได้นะแบบโหวันนี้สิวของเธอสวยมากเลย
ไม่มีใครเอาฉันอยู่แล้วป๊อปไม่ต้องพูดเลย
โอ้โหแล้วมันเศร้าแบบหาคู่ไม่ได้เดี๋ยวนะอ่ะเราดูของโซโลกันดีกว่าหลังจากที่เขาหัวเราะน่ากลัวมาอย่างยาวนานเราจะเข้ามิติของเขากันอ่ามันคืออะไรโซโลมันคืออะไรเนี่ย
เขาถือลูกอมรสโคขนาดใหญ่
อ่ะเราเรา
คือแบบจะอธิบายให้ฟังนะคอนเซ็ปต์เนี่ย
อ่า
มันเป็นคนที่มันไม่เคยเข้าใจ
ไม่ต้องเปิดเพลง เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์พี่ตัดเสียงไม่ได้ด้วย <laughs> ไปกอดตูดเขาอีกโซโลลงมารูปสร้างมันน่าเกลียดมากนี่เกาะเป็นเพื่อน อ่ะต่อเลย
คือแบบจะอธิบายว่าคอนเซ็ปต์ที่ว่าอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายแบบไม่มีใครเข้าใจบนโลกนี้มีแต่ตัวเราเท่านั้นที่สามารถเชื่อใจได้
โอ้ยลึกซึ้งมากแล้วมันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการกางร่ม
ตก
อ๋อฝนตกอ๋อนี่คือเราต้องทำฝนตกแล้วฝนเม็ดใหญ่มากตกใส่หัวคนที่ตายได้เลยเนี่ย
ลูกเห็บอ่ะ
โอ้นี่ไม่ใช่ฝนอันนี้ลูกเห็บ
ประเทศไทยมีลูก
เออเขาอาจจะไม่ได้ร้องไห้ที่แบบว่าเขาโดดเดี่ยวก็ได้เขาอาจจะกลัวตายอะไรอย่างเงี้ย ทำไมต้องมีออร่าดำๆอยู่ข้างบนด้วยอ่ะ
มันเอาไว้ทำให้วางบล็อกเราตกแต่จริงเหยียบขึ้นไปอีกมันก็ไม่มีปัญหาแล้วแต่ว่าเวลาไม่พอ
แล้วก็เข้าใจทำเอฟเฟกต์นะเนี่ย
จากการที่ผมดูนะพี่ผมรู้ทันทีเลยว่าเขาเศร้าตรงที่เอ่อไหล่เขาไม่เท่ากัน
เดี๋ยวนะ
แล้วเขาอยู่ในผิวหนัง
เนี่ยเนี่ย body shaming ของจริงอยู่ตรงนี้แล้ว
ลมเขาจะพังด้วยสารภาพ
โอเค
เขาผ่านตั้งแต่โดนเข็มเม็ดแรกแล้วจริงๆอ่ะ
อ่ะฮะ
ศิลปะ
ก็
มันคือศิลปะ
จ้า
โฟโลช่วยลบกำแพงออกก่อนได้ไหมเดี๋ยวพี่จะดูจากรอบนอกเดี๋ยวโอ้โหกระจายได้แบบละเลงผลงานคนอื่นมาก ละลานผลงานคนอื่นสุดๆไปเลย <laughs> ทีนี้อ่ากรรมการตัดสินไว้ว่าไงบ้างเอ่ย
อ่าผมให้ของอากิระครับน่าจะเป็นเรือใบแล้วของเขาจะทำให้กลายเป็นคนที่มีน้ำตาออกมาเป็นสองสีเขาสามารถมองภาพสามมิติได้มันเท่มาก
กรอบวิเคราะห์อะไรเนี่ย
เอาผมไม่เอาจากผมเอาผมเอาจากการสื่อนะผมจะไม่ดูจากการไอ้นี่การสร้างจากการสื่อที่ดีที่สุดผมรู้สึกว่าเออผู้หญิงเสื้อสีชมพูใส่เป็นที่หน้าคล้ายๆหลอดวอลเดอมอร์นี่ผมว่าได้
ว่าแล้วต้องวัดกัน
อืม
ในเรื่องเขาลึกซึ้งมากตรงที่เขาไม่มีจมูกแล้วเขาก็ร้องไห้เขาหายใจไม่ออก
สำหรับผมผมสำหรับผมผมให้คะแนนอ่าสองงานนี้ อันนี้เขาทรงพลังมากเลยเขาสามารถเขาเขาสามารถหลบลูกเห็บมหาศาลได้โดยไม่เป็นอะไร
<laughs> โอเค
ดูสิ ไม่ไม่เป็นรอยอะไรเลยนะที่ทั้งที่เขาหลบลูกเห็บลูกเห็บ
โอเค
เชียร์สองงานผมเชียร์พี่แมวตาโตผมรู้สึกว่ามันเข้ากับผมมากเลยตอนเนี้ย
เขาเป็นคนเหนือมนุษย์เลยนะ
อยากจะซีไฮสุดท้ายได้แค่เพื่อน
โอ้ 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 <laughs> พี่เป็นอะไรเนี่ย <laughs> คือ
แม้แม้กาลเวลาจะคลาดเคลื่อนแต่คำว่าเพื่อนไม่คลาดเคลื่อนแน่นอน
อ่า friend zone อ่ะก็เราจะไขว่คว้าหัวใจไขว่คว้าปั๊บโดน friend zone แขนหักเลยอะไรเงี้ย
โดนเพื่อนแทงหลัง
โอเค เอาความหมายก่อนดีกว่าแต่ละพี่ความหมายอ่ะพี่จะว่าความหมายอ่ะของแมตโตค่อนข้างลึกซึ้งอยู่ ถ้าในในในเชิงศิลปะ
ผมนึกว่าหลอดวอลเดอมอร์
ใช่ไหม รวมถึงการใช้เอฟเฟกต์ของโซโลก็มีคอนเซปต์ดีแต่ การที่แกบิวลูกเห็บทีหลังมันมันขี้โกง <laughs> มันสร้างนอกเวลาจะชัดเลย
เฮ้ยเรียกว่าลอร์ดวอลเดอมอร์
ถือไม้เรียวแทนใช่ไหมความเศร้าฟาดหน้าเลย
บอก
ตอนแรกผมเห็นอะ
ดีเบสิก
ตอนที่ยังไม่ได้ลงลูกเกดผมนึกว่าแม่จะมาตีอ่ะ
ที่เราบอก คนลาว ว่าอะไรนะพี่
แต่เอาจริงพี่ชอบแบบโตเพราะว่าการที่เป็นความเศร้าโดยที่โดยที่ไม่มีหน้าร้องไห้อะพี่ว่ามันมันมันอธิบายยากกว่าเออถ้าพูดเชิงศิลปะกับความหมายมันโอเคเอาไอ้แผ่นเหล็กนี้ออกไปได้ <laughs> อ่าของคอกี้พี่ชอบสีสีโดยรวมพี่ชอบมากสีการการใช้บล็อกสิวของเรามันใช้ได้มาก
รอผมมีบล็อกก่อนเถอะพี่ ผมยังไม่ใช้บล็อกอีกเลย
<laughs> ก็คอกี้อาจจะเสียเปรียบเรื่องบล็อกน้อยไงเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มก็ได้ของอิงก็โอเคเพราะว่าของอิงถ้าพูดถึงเรื่องจำนวนการใช้บล็อกและรายละเอียดอะก็ถือว่าใช้ได้ โอเคก็การแข่งสร้างความเศร้าก็จะเป็นประมาณนี้นะทำไมเริ่มน่ากลัวขึ้นตรงนี้ <laughs> การแข่งนี้ทำเพื่อความเพลิดเพลินนะจ๊ะไม่ดราม่าทุกคนชอบอันไหนก็สามารถพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้หรือใครมีความเศร้าที่อยากระบายออกมาก็สามารถระบายเพื่อความสบายใจในคอมเมนต์ด้านล่างได้เช่นกันพี่จะพยายามอ่านในคอม ทุกคอมเมนต์นะหัวเราะน่ากลัวเลยโอเคยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เสมอมาพี่ว่าพี่พูดสลับกันเอาเป็นว่าช่างเถอะ
เห็นอะไร
ด้วย
บ๊ายบาย